วันนี้น้ำตาลจะพามาเปรียบเทียบรถ Isuzu D-Max All New 1.9 Blue Power มีรุ่น S และรุ่น L ค่ะ มีถึง 3 คันเลยค่ะในร้าน รถปีใหม่ ไม่วิ่งน้อย น้อยสุดอยู่ที่ 4,000 โลเองค่ะ สงกรานต์แบบนี้ต้องมาจัดไปเลยค่ะ กระบะฟรีดาวน์และยังมาพร้อมกับแคมเปญสุดฟินเอาไปเลยค่ะ ขับฟรี 90 วัน ช่วยผ่อนอีก 1 งวด และยังไม่พอค่ะ มาพร้อมกับของแถมอีกมากมายนะคะ ล้อใหม่ยางใหม่ และที่สำคัญนะคะ รับส่วนลดไปเลยมูลค่าสูงสุด 50,000 บาท และยังไม่พอค่ะ ทางร้าน ซันน์ ออโต้ เซ็นเตอร์ ของเรามีบริการหลังการขายด้วยนะ อันนี้เป็น Isuzu ตัว New D-Max 1.9S Blue Power ค่ะ เป็นรถปี 2019 ราคาขายอยู่ที่ 529,000 บาท รับส่วนลดเงินดาวน์ไปเลย 30,000 บาท เหลือขายเพียง 499,000 บาทเท่านั้นค่ะ มาดูกระจังหน้าของเขานะคะ กระจังเขาเป็นแบบสีเทาที่มีโลโก้เคลือบโครเมียม Isuzu อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วยังมาพร้อมกับหลอดไฟแบบ LED ค่ะ มาดูด้านในของคันนี้กันนะคะ ด้านในของเขาคันนี้มาพร้อมกับเบาะหนังเรียบร้อยแล้วค่ะ และที่สำคัญนะคะ ด้านหน้าของเขามีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้ค่ะ เครื่องเล่นของเขาสามารถเล่น CD ได้ DVD ได้ FM AM ได้นะคะ เชื่อมต่อสาย USB และ AUX ได้ค่ะ ลูกค้า แอร์ของเขาเป็น Air on the Lock นะคะ เกียร์ของเขาเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ 6 สปีดนะคะลูกค้า และที่สำคัญนะคะ พวงมาลัยของเขามีแอร์แบ็กมาให้ เป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านที่มีโลโก้ Isuzu ด้วยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เจ้า Isuzu D-Max All New 1.9 L Blue Power ค่ะ ลูกค้า ไมล์กิโลวิ่งไปเพียง 17,511 กิโลเท่านั้นค่ะลูกค้า ราคาขายอยู่ที่ 649,000 บาท รับส่วนลดเงินดาวน์ไปเลย 30,000 บาท เหลือขายเพียง 619,000 บาทเท่านั้นค่ะ แตกต่างจะอยู่ที่ตรงนี้เลยค่ะ หน้าของเขาถูกเคลือบด้วยโครเมียมนะคะลูกค้า และหลอดไฟของเขามาพร้อมกับหลอดไฟแบบ projector lens หรือภาษาเราเรียกว่าหลอดไฟลูกแก้วนั่นเองนะคะ และที่สำคัญมาพร้อมกับไฟตัดหมอกไฟ daytime ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในของน้องเขามีความแตกต่างตรงไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน เบาะของน้องมาพร้อมกับเบาะรูปทรงสปอร์ตที่เป็นเบาะผ้านะคะ ด้านหน้าของเขามาพร้อมกับแอร์แบ็กคู่หน้าให้เรียบร้อย และนี่ค่ะ น้องมาพร้อมกับจอใหญ่ ๆ อย่างนี้เลยนะคะลูกค้าจอของเขาเป็นจอแบบ touch screen ระบบ Navigator เล่น FM AM ได้เชื่อมต่อ AUX ได้ USB ได้นะคะแอร์ของเขาเป็น Air on the Lock ปรับมือนะคะ เกียร์ของเขาเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ 6 สปีดนะคะลูกค้า และนี่ค่ะ ข้อแตกต่างอีกหนึ่งอย่าง พวงมาลัยของเขามาพร้อมกับ multifunction ค่ะ ควบคุมเครื่องเล่นได้ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ และที่สำคัญกระจกมองข้างของคันนี้นะคะ สามารถปรับไฟฟ้าได้เรียบร้อยแล้วค่ะ และคันนี้นะคะ Isuzu D-Max All New 1.9 S Blue Power เป็นรถปี 2021 ไมล์วิ่งไปเพียง 4,554 กิโลเท่านั้นเองค่ะ ราคาขายอยู่ที่ 69,000 บาท รับส่วนลดเงินดาวน์ไปเลย 30,000 บาท เหลือขายเพียง 579,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ มาพร้อมกับไฟแบบ LED กระจังหน้าสีเทา มีโลโก้ Isuzu ที่เคลือบโครเมียมอยู่ตรงกลางนะคะ ด้านในของเขามาพร้อมกับเบาะผ้าที่เป็นรูปทรงสปอร์ตนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขามาพร้อมกับแอร์แบ็กคู่หน้าเรียบร้อยแล้วค่ะ เครื่องเล่นของเขาสามารถเล่น CD ได้ DVD ได้ FM AM ได้นะคะ มีการเชื่อมต่อสาย USB และ AUX ได้ค่ะ แอร์ของเขาเป็น Air on the Rock นะคะ ปรับความเย็นได้ถึง 4 ระดับนะคะ เกียร์ของเขาเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ 6 สปีดนะคะ พวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัยแบบ3ก้านมีแอร์แบ็กมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ กระจกมองข้างของเขาสามารถปรับไฟฟ้าได้เรียบร้อยแล้วจ้า ถ้าสงกรานต์ปีนี้ใครกำลังมองหารถกระบะปีใหม่ๆ ไม่วิ่งน้อยแบบนี้นะคะ อย่าลืมคิดถึงเรานะคะ ซันน์ ออโต้ เซ็นเตอร์ คันรถสวยประกันซ่อมพร้อมขับค่ะ